ทำอะไรอะไรประมาณเนี้ยแต่จะให้เพื่อนๆดูสักนิดหนึ่งนะฮะขอเวลาสัก ไม่ไม่นานนะไม่นานไม่นานอีกใจหนึ่งประมาณเนี้ยก็ก็จะถึง ก็จะถึง ต้นที่เราตั้งใจไว้แล้วอะไรประมาณนี้ฮะเวลาที่เราตั้งใจไว้คือเราจะต้องอยากให้คลิปนี้คือได้เวลาถึงประมาณเท่านี้อะไรประมาณนี้ก็มาพามาดูมุมไกลๆสักนิดหนึ่งนะ ต้นต้นต้นที่เราเห็นก็คือ อายุประมาณสองปีนะก็ปลูกไว้สองปีเนาะปลูกไว้สองปี ปลูกไว้สองปีก็คือเดิมทีก็ไม่มีร่องน้ำนะแต่ว่าคือน้ำไหลมา น้ำไหลมาจะเป็นร่องทีแล้วก็คือแบบได้ความโชคดีคือเป็นร่องที่แบบว่าก็เนื่องจากว่าที่ที่ต้นนี้ทำไมทำไมต้นนี้ทำไมหม่อนมัลเบอรี่ต้นนี้คือทำไมเขาออกลูกก่อนเพื่อน ทั้งที่ต้นอื่นก็คือแบบอืม อยู่ในแปลงเดียวกันแต่ว่าก็ก็เลยสังเกตว่า ก็เลยมีข้อสังเกตว่าคือเอออ๋อคือที่เขาออกมาก่อนเพื่อนก็เนื่องจากว่าคือเขาอยู่ใกล้ๆกับรากของเขาอ่ะ รากของเขาน่าจะเดินไปถึง เดินไปถึงร่องร่องน้ำแล้วอะไรเงี้ยร่องน้ำที่มีผักตบชวาแล้วอะไรประมาณเนี้ยอยู่ใกล้ๆกันคือห่างกับห่างจากต้น ไม่น่าจะ ก็ประมาณสักสองเมตรได้ได้ประมาณนะสองเมตรได้ครับประมาณสองเมตรเนาะอ๋อนี่คือเหตุผลหนึ่งที่บอกว่า หม่อนมัลเบอรี่ต้นนี้ทำไมถึงถึงออกลูกก่อนเพื่อนอ่าทั้งที่แบบว่าในแปลงนี้คือมีตั้งหลายร้อยต้นอะไรประมาณเนี้ยก็อ่านี่คือสิ่งที่เราคิดได้ว่าคืออ๋อรากของเขาเนี่ยคือรากของต้นหม่อนมัลเบอรี่ต้นต้นเนี้ยเอ่อเข้าไปเข้าไปถึง เข้าไปถึงนู่นแล้วเข้าไปถึงเอ่อเข้าไปถึงต้นผักตบชวาแล้วหมายถึงว่าไปไปใกล้ๆร่องน้ำแล้วอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยออกก่อนเพื่อนเพราะว่าอะไรเขาได้ความชื้นอย่างที่บอกว่าเอ่อเป็นกังวลมากเลยที่เป็นกังวลมากเลยถ้าหากว่าฝนตกมาถ้าฝนตกมาปุ๊บเขาได้ความชื้นปุ๊บเอ่อหม่อนก็จะออกลูกแบบเหมือนเหมือนต้นนี้ทุกต้นเลยอะไรประมาณนี้โอ้โหว่ากินไม่ทัน <laughs> นะคุณผู้ชมครับกินไม่ทันเนาะเอ่อกินไม่ทันเพราะนั้นคือเนี่ยนะคือแบบเอ่อเวลาที่ถ้าหากว่าเราจะกินผลหม่อนก็ไม่ยากก็คือปีนึงก็คือทำได้แบบเอ่อหลังจากที่เราหลังจากที่เราแบบเก็บผลผลิตแล้วเราก็คือสามารถที่จะแต่งตัดแต่งกิ่งแล้วดูแล ดูแลผลผลิตต่อไปคือปีนึงเขาจะให้ผลผลิตเราจากนี้ไปถึงหน้าฝนปีหน้าก็ประมาณสี่รอบอยู่แล้วท่านผู้ชมครับปีหนึ่งสี่รอบเนาะก็คือปลูกไว้เอ่อปลูกที่ปลูกหนเดียวเลยครับปลูกหนเดียวแล้วก็จบเลยหมายถึงว่าคือไม่ต้องปลูกบ่อยอะไรเงี้ยถ้าเราต้องการที่จะปีหน้าเราต้องการปีหน้าในช่วงฤดูฝนใช่ไหมเราก็คือต้องการตัดแต่งกิ่งแล้วก็คือตัดทดเลยตัดทดออกให้หมดเลยเสร็จแล้วเราก็คือให้เขาเอ่อขึ้นมาขึ้นมากิ่งใหม่มาอะไรประมาณนี้แล้วก็เราเราก็ค่อยแบบคัดกิ่งที่หลังภายหลังเลยท่านผู้ชมลักษณะแบบนั้นเลยนะฮะครับ อ่าก็ก็คือจะนี่คือวิธีวิธีของเราแล้วคือเขาต้นต้นต้นตอเขาใหญ่ขึ้นโตขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเราก็ไม่กังวลเนาะเราก็ไม่กังวลเลยเพราะว่าเพราะว่าเราช่วงหน้าฝนถ้าเราไม่ต้องการกิ่งแบบเยอะๆแบบนี้เราก็คือตัดแต่งแล้วก็คัดกิ่งให้เขาขึ้นมาใหม่อะไรประมาณเนี้ยนะฮะก็ก็มีก็มีตัวอย่างบางต้นเนาะก็มีตัวอย่างบางต้นที่ที่ให้เราเห็นอยู่ครับ โอเคเนาะ ก็นี่คืออีกวิธีหนึ่งนะก็อีกเป็นอีกก็ อีกตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆดูว่า เอ่อหม่อนมัลเบอรี่สายพันธุ์สายพันธุ์ต่างประเทศคือสามารถปลูกได้ในบ้านเรา แล้วก็ให้ผลผลิตดีแล้วก็ดกด้วยเนื่องจากว่าคือต้นตอของต้นตอของหม่อนมัลเบอรี่นี่คือเป็นเป็นต้นตอพันธุ์ไทยนะฮะท่านผู้ชมเราเสียบไว้เป็นต้นตอพันธุ์ไทยที่เราทำการขยายพันธุ์ด้วยตนเองโดยโดยการเปลี่ยนยอดติดตาอะไรเงี้ยนะฮะท่านผู้ชมอ่าเราก็เลยได้เห็นผลผลผลิตแบบนี้ เต็มต้นแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมครับโอเคตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องการแล้วครับประมาณ ประมาณนี้แล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็จะขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมเนาะขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาในห้องนะครับผมก็ เอ่อบ่าวอะไรนะก็ขออนุญาตขออนุญาตดูเนาะ อ่า อ่าบ่าวดอนบ่าวดอนฮะบ่าวบ่าวดอนหรือบ่าวคอน Channel ประมาณนี้เอาพอดีพอดีว่ามองไปแล้วย้อนแสง อ่าแล้วก็คุณเอ่อคุณธิดานะคุณธิดาแล้วก็ยายนาวสายหาด้วยนะครับผม ยายนาด้วยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมที่ เอ่อ มาให้กำลังใจทุกๆคนนะครับผมก็มีท่านหนึ่งที่แล้วก็ลมบนด้วยนะฮะอยู่ที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับผม ก็ที่รับชมทุกๆท่านที่รับชมช่องแจ้งบ้านไร่ชัยคำในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆสำหรับ การติดตามรับชมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมไปไปชมอะไรในเช้าวันนี้แล้วก็เวลาเดิมนี้แล้วก็ ไปเที่ยวชมสวนแบบนี้ในทุกๆเช้า ก็คอยติดตามชมนะครับผมว่าจะ พาไปชมเกี่ยวกับอะไรใน ในทุกๆเช้านะครับผมในทุกๆเช้าเนาะก็จากช่องแจ้งบ้านไร่ชัยคำวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมทั่วโลก ทุกคนทุกท่านที่ยังไม่ได้เอ่ยนามแล้วก็ ที่อยู่กับช่องแจ้งบ้านไร่ชัยคำในเช้าวันนี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้เช้านะครับผมเวลาเดิมนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีนะ